ต่ำกว่าสองหมื่น
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับผมคือเก่าครับนายต้นกล้าครับมีโอกาสมาเห็นวัว แดงที่พี่น้องสนใจครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ไปส่งมาที่จักราชครับดีอกดีใจครับไปพ้อกับ
มื้อนั้นน่ะ ซ้ำบักเลี้ยงตัวนั้นล่ะสองหมื่นกันนี่ตัวหน่อย
อ่า ไปพ้อกับเจ้าของที่เพิ่นสั่งงัวไปเพิ่นก็บอกว่าเออใหญ่กว่าในรูปดีดีอกดีใจครับนายต้นกล้าครับมีโอกาสได้ไปส่งฮอด
แปดพันหนึ่งเอาตัว ร้อยสองร้อย
จักราชนะครับโคราชครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเห็นวัวแดงครับพี่น้องครับ เอาอยากใส่คำว่า เป็นวัวที่ลักษณะดีครับพี่น้องครับครับบ่บ่บ่เชิงในว่าแดงแห้งครับพี่น้องครับเป็นวัวออกโทนสีเหลืองครับพี่น้องครับเหลืองเครื่องโบ๊ทครับ ขาติดโบ๊ทมานิดนึงครับพี่น้องครับสูงสักร้อย
บ่ไปหยังบ่ไปหยังดอกตื่นแล้วบ่ดิ้นเออสำบายโพดบัดนี้เออ
ร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
รถตื่นหยังคือดอก
ร้อยห้าสิบได้ครับพี่น้องครับร้อยห้าสิบอัพครับ
มียากินมากคุณแฮงเดี๋ยวก็ไปกินยา
<coughs> นะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งครับ เป็นวัวลูกผสมครับพี่น้องครับแต่ติดด่างมานิดนึงครับพี่น้องสังเกตเบิ่งกันเอานะครับมักกะจังว่าบ่มักกะแล้วแต่ครับพี่น้องครับเป็นวัวเครื่องโบ๊ทนะครับ กกหางใหญ่ดีนะครับ หางเกือบลากดินนะครับพี่น้องสังเกตเบิ้งท้ายเขาครับพี่น้อง เป็นวัวสูงสักร้อยห้าสิบได้ครับ กกหางใหญ่ดีครับเครื่องโบ๊ทนะครับ เป็นวัวสีออกโทนแดงแต่ว่าบ่แดงนะครับเป็นวัวเหลืองๆนะ เหลืองๆนะครับติดด่างมาหน่อยนึงครับพี่น้องครับ เปิดราคาครับพี่น้องครับเปิดราคาฟังดีๆครับ เปิดในราคา สามหมื่นนะครับสามหมื่น แปดพัน ห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับเปิดในราคา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับมักกะจังว่านะครับบ่มักกะบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ สังเกตเบิ่งเอาครับ แม่นี่จะเนื้อหนังดีกว่าแม่นี่ท่านได้เว้าถึงนะครับ เบิ่งแม่แดงก่อนครับพี่น้องครับ
ไปกวนเขามึงอยากเจ้าหรอก
เป็นวัวเครื่องโบดนะครับติดด่างมานิดนึงนะครับ โอ้โห ดูทั้งหน้าครับพี่น้องครับ ต้นขาใหญ่ดีครับพี่น้องครับ ถ่ายแบบไกลๆนะครับ เฉียงพอสมควรครับพี่น้องครับเป็นวัว น่าจะลูกหนึ่งนะครับเพื่อนบอกว่าผสมมาแล้วผ่านมาประมาณรอบหนึ่งถึงสองรอบแต่ผมบ่การันตีครับพี่น้องครับขอบอกว่าเป็นท้องว่างนะครับ สาวท้องว่างถ้าติดก็ดีไปครับ บ่ติดกับผสมใหม่ครับพี่น้องครับ สังเกตเบิ่งครับมากกระโทรมาครับศูนย์หกสี่สี่ แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกครับศูนย์เก้าสาม สามสี่สามเก้าศูนย์ห้าเก้าครับพี่น้องครับสังเกตเบิ่งครับ นะครับติดด่างมานิดนึงครับพี่น้องครับบอซีเรียสครับ ดูผสมพ่อ ซี วาย เข้าไปครับศูนย์เก้าหกบ่ต้องย่านครับพี่น้องครับ สีบ่ต้องห่วงครับเพราะว่าเป็นวัวเครื่องโบ๊ทครับพี่น้องครับ ใบหูบ่ใหญ่เกินไปนะครับเป็นลูกผสมนะครับ อ่า สวยดีครับพี่น้องครับโทรมาได้ครับ มักกะโทรมานะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube นายต้นกล้าครับ สังเกตเบื้องดีๆครับพี่น้องครับ
ของสมาคมใหม่
มักกะโทรมาครับ ผมจะถ่ายไกลๆนะครับ เพื่อดูความยิ่งใหญ่หรือความเหมาะสมความเป็นจริงครับพี่น้องครับ นะครับ สนใจก็โทรมาครับพี่น้องครับ เป็นวัวเครื่องโบสอย่างดีครับ เป็นวัวที่สำคัญเป็นวัวยังสดนะครับ น่าจะลูกไม่เกินลูกสองครับพี่น้องครับยังเต็มที่ก็ลูกสองนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ